ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ skin ของนีวาว้า มังกรถูกถือลูกแก้ววู้อุ้ยกระเทย ว้าวเอ้ยหน้ากากหน้ากากอะไร skill ปิ้ว ปิ้ว ถูกรูปร่างและ body โอ้โห อะไรขนาดนั้นน่ะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะไร เอ้ย แหม <laughs> ลมหายใจมังกร เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันทุกคน ซึ่งฉันน่ะก็คือเติมอืมทุก skin ดังนั้นดู ว้าว ขยับได้ ขยับได้ นี่ว่าสวยมาก อย่าลืมไปเอากันนะ โอ้ โอ้ อีนี่มันบินมา ใครเดินมาแต่ฉันบินมาจ้า คือโอ้โห ชุดอะไรขนาดนั้นน่ะเจ๊ โอ้โห เจ๊ เจ๊อะไร เจ๊ทำอะไร หมุนตัวอะไร ว้าย มังกร ว้าย งูงูงู อำแกอำแก <laughs> มาดูชุดกันทุกคน ว้าว ถ้ากลับบ้าน ว้าว มังกรใหญ่จัง ว้าว <laughs> เฮ้ย สวยอ่ะ เอาดีๆ โอ้ย เริ่มมาก็ อืม ไม่โดนเลยเหรอ เฮ้ย support ต้องถอยนะ sup ต้องระวังนะ ฮัลโหล ฮัลโหล จึง สวยอ่ะ ทุกคนเอาดีๆ เออราคาก็แบบเซเวอร์เซเวอร์เบอร์เซเวอร์แน่
An enemy has been slain.
หวาย หวายอะไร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 ทำอะไรวะ ปึกจึง skill สองสวยมาก อย่าทำเป็นมั่นนะหนู หนูลูก หนูลูกอึบดัก ปึ้ง อืม เอ้ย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 ทำอะไรลูก <laughs> แกทำอะไร หนู หนูไม่รู้ skill พี่ เอิ่ม เราต้องเช็คไหมนะไม่ เอ้ย โอเค เขาไม่สู้กันเนาะ เราก็กลับดีกว่า
ไปตอแหลกันค่ะ
ไปตอแหลกันค่ะ โอเค <laughs> รู้เรื่องวันนี้คือมีความสุขมากบอกตรง skin สวยอะไรใหม่ๆ เอ่อ โอ้ชิอืม อีนุ้ยเออโอเค โอเค เรากลับก่อนนะ ยังไม่ใช้ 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 ดัก ปึ้ง ปึ้ง ตาประทับ ถูก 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 โอ้ย อืม ป่าเอาดีๆ เอาดีๆ เออ โอเค กลับก่อนนะ เละ ปึ้ง โอเค ฉันกลับดีกว่า เลือดน้อยเอาดีๆเราต้องเล่นแบบ play safe เข้าใจปะ ถ้ากลับบ้านแบบสวยมากๆ กินขาด สิบ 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 ten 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 ถูก
ไปตอแหลกัน
ไปตอนไหน แมว สวยอ่ะ skill สามสวยอ่ะ นี่ไอพวกนี้มันอยู่เยอะก็กักขังนุ่งเหนียว ทำอะไรอ่ะ ปึ๊ก กูทำอะไรของกูเนี่ย skill เบามาก แป๊บนึง ถอยก่อนถอยก่อนช่วยด้วยหมอกูยอมแล้วหมอปล่อย
หมอ หมอ กูยอมแล
ปล่อย้กูไป
วกูยอมมึงแล้วหมอ
หมอ <laughs> ปล่อยขอร้อง
หมอ
แหละ ในระหว่างที่ฉันรอเกิดฉันก็เห็นเลนล่างนั่น อาหารอันโอชะ เริ่มวัตสอน ปุ้ง เลิก <laughs> โอ้ย อุ้ย อู้อู้ อย่านะ หยุดนะ สั่งให้หยุดบัดเดี๋ยวนี้ โอ้ย พี่ โอเค คือตั้งแต่ที่นิวาปรับมาใหม่ คือ skill มันใช้ง่ายแล้วก็ดู โอ้ อู้ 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 อะไรเจ๊ อะไร อะไรเจ๊ นี่ อี เออ นี่ skill สอง เอ้ย เอ้ย เฮ้ย หยุดนะ หยุด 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 คือมันชอบมากันซีน โอ้ โอ้ จี หนูแค่ โอ้ จี จี ปิ้ว ไม่ตาย กลับ กลับไปใช้ชีวิตก่อนดีกว่าเนาะ ตอนนี้ เอ่อ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เคลียร์เลนไปเรื่อยๆนะทุกคน โอ๊ย ดักหรอ ปึ้ง อืม มันอยู่ไหน เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ มันหายไปไหน เอ่อ เธอ เธอจะเอาจริงเหรอ ฟีนิกซ์ ไม่ต้องนะจ๊ะ พอดีว่าเพื่อนฉันมาแล้ว ฉันสายหมาหมู่ เอ่อ ตรงนี้ละกันเนาะ เป็นฟิล ไปตอแหลกัน จึง จึง ปึ้ง ปึ้ง อืม ถูก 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 ถูกต้อง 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 และอีฟินิกซ์นี่ยังไง เลนกลางเนี่ย โอ้โห ป่วนเกิน ขึ้นไป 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 หุย งูเวอร์ งูสวยมาก ถูก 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 ฟีนิกซ์ มึงยังไงเนี่ย มึงยังไง เอ้ย ฉันเบาไปปะ นี่ว่าเบามาก เบา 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 เอ้ย อย่า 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 ระวัง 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 ปึ้ง นี่ รู้จักไหม dash dash don't wanna dash you wanna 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 dash นี่ dash นี่ว่าสนุกมาก เอ้ย แล้ว เออ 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 ห้ามพลาดนะ ห้ามพลาด ห้ามพลาด พี่ พี่ปิ้ว ถูก สองตัวปะ double kill ว้าว เอิ่ม ข้างในป้อมห้ามนะ โอเค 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 เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย help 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 เมื่อกี้กล้าจะมาสอนพี่เหรอ ปึ้ง เหยียบหัวไปเลย <laughs> โอ้ย แรงอ่ะ เอิ่ม น้องๆ เกมนี้จบที่ป้อม น้อง น้องเขาใส่สุดเกินไปตีอะไรกันอะถูกต้องแล้วนะ แครี่ ตีป้อมถูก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  เอาอันนี้ยังไงปาวาน ตีตีตีป้อมตีป้อม ถูกถูกถูก ปึ้มปึ้มซอย ปึ๊ก อืม เฮ้ย คือเราหนีวามี damage มากนะทุกคนเอาดีๆ อย่าลืมไปเล่นกันนะหนีวา patch ใหม่ ถูกถูกถูก เอ่ม กระโดดแกล้งๆ อืม ให้มันกลัว เฮ้ย ลมหายใจมังกรทางซ้าย เฮ้ย เฮ้ย ปึ้ง เฮ้ย โดน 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 โอ้โห ถูก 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 ตาทิพย์ ตาทิพย์ เอ่ม เอ่ม เราก็เดินเล่นไปตอแหลก่อนเนาะ โอ้ย นี่ไง บับบู บับบู ฉันจะเอา โอเค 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 ได้ อีตัว โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย ทุกคน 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 help help ถูก ถูก เหยียบหัวมันไปเลย นู่น ปึ้ง ดัก ปึ้ง ป้าบ ป้าบ ปึ้ง ใส่ control ถูก ปึ้ง ช่วยด้วย เอิ่ม เอิ่ม อีนี่ อีนี่ อีนี่หลายรอบแล้ว อีนี่หลายรอบแล้ว โอ้ โอเค โอเค กูรอด กูรอด ใช่ไหม กูรอดเนาะ โอเค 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 ห้ามหล่น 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 เอามันเลยทุกคน เอามัน เอามัน แก้แค้นได้สิ แก้แค้น แก้แค้นไปเลย เอ้ย อ้าว แล้วเกมจบแล้ว ฉันไม่ได้อยู่ในซีน เลนลี่ อยู่จะบังพี่ทำไม
ลิลลี่ you จะบังพี่ทำไม
We'll never know ตอนนั้นติช่าหน้าตาเป็นยังไงไม่มีใครทราบ
We'll never know ตอนนั้นฉันหน้าตาเป็นไงไม่มีใครทราบ
ทำทำไม คือเกมเนี้ยฉันทำได้ดีมากๆ ฉันสาบาน ดังนั้น เอ็ม วี พี จะต้องอยู่ที่ฉันเท่านั้น ไป ไปดูกันเลย เฮ้ แปลกๆ เอ๊ะ เฮ้ย อะไร อะไร ทำไมอ่ะ เอ้า พี่ทำขนาดนี้พี่ไม่ได้มงทำไมน้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมในคลิปนี้จนจบนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กินข้าวอิ่มๆ น่ารักน่ารัก อย่าลืมแปรงฟันไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย <laughs>